โดยตัดภาพมามื้อนี้ก็มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนคือเก่า พาน้องบิวตี้มาหาแม่ย่าเพิ่น แขกไม่ต้อนรับ มาหาดิน
ใช้เคยมาอีกบ่
ใส่คือสมออยู่นี่
แล้วเห็นได้มาดูบ่มันไปใช่นะ
เอ้า เคยรถเอาคำมาหน้าบ่
เออ เพิ่นมาเอารถไถ
มาพี่ มาพี่ สมอยสิมีอยู่สองเฒ่าแล้ว เอาเงินกับเมือขายเครื่องอยู่เฮือนพู้น
เนี่ยมาเด้อบิ นี่ นี่ นี่เอามา
งานเพิ่น
เฮ็ดได้
ครบมือลูกเด้อ ฮั่น เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เย็นเอา
มีบ่หมากกะทันน่ะ ดกอยู่บ่
มีอยู่ โอ้ย เย็นเอา
ฮั่น วิว สบายดีป้าลุงกัน สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อ ทางญาทัน สบายดีก่อนลูก สบายดี <laughs> เป็นจังได๋มาละงานน่ะ ว้า ตามญานะ ตาม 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 เข้ากับยัง
ยังบ่ได้กินน้ำมาแต่บ้านมานอนนี่
จะเมื่อยยัง
เมื่อบุญแล้ว
เออ
โอ้ เริ่มรักมากผมเมื่อไหร่ โอ้ เกี่ยวไผนะ หอยยอด สาวแล้วอันนี้ โอ้ อยากคอยอยู่คืนนี่ บิวมาอยู่กุ้งไก่แล้วอ่ะ บ่เห็น
เมื่อตอนเว้น ตอนแลงบ่ได้มาเลย อาชินชวนเพิ่นนอนเพิ่นในว่าบ่นอน
ดีเห็นน้องแล้วก่อนเนาะ
ที่เพิ่นนอกแล้ว ใช้เอาเงินมาให้ เอาสายสักแบตให้เอาเงินน่ะ อยู่ใช้สายแบตเอาเงินเด้ เอาเด้อ
ไปหามันเห็นบ่
มันเป็นแบบไหนจ้ะ
อุ้ย หนาวเลย
หนาวเลยเลย
ใส่แว่นหนึ่งเลยนะ ตัดนี่มัน ตัด
โอ้ ลมแฮงขนาด โอ้ย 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 คักบ่วิว อีกคน ไงไก่น้อยนะวิวไก่น้อย
ไปน้อยเป็นอุ้ยไปน้อย
ดึงให้ได้ส่งลูกอย่าไปจับเด้อแม่นต่อเด้อ
ไปน้อยฮะ
ใช้ขนมมาให้ย่ากินนะ ใช้ขนมเด้ เอาได้ไหม หลานจะเอายังไงจับอันนี้มาหลานก็ได้เอา เฮ้ย
อย่าได้อ้วนเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าได้อ้วนอ้วนมึงอย่าเฮ็ด ใจเด้อ
เลยจ้ะ เพื่อนบิวจักลูก เห็นเหรอ เพื่อนบิวแล้วว่ะ ตามยานะฮะ
ไป
บิวนี่มาจากเทื่อแล้วนะยานี่ สองเทื่อบ่สองเทื่อนี่เนาะ แต่เกิดหากันมาสองเทื่อ
อ่ะใส่พี่อันเงินนี่
เอาไปหาเงินลูก
จ้าแล้วอัน ใหญ่แล้วใหญ่แล้วจื้ออยู่บ่มานายาบัดนี้
จื้ออยู่
ถ้าแม่มายังบ่จื้ออยู่ดอกมาสองเทื่อนึง คิวรู้เคยกี่บ่
กะสิว่าเคยมักเพิ่นอีกเด้นี่
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ตามยาเลย
โอ้
อ่ะนับน้ำได้นับน้ำนับก่อนยังไปนะนับก่อนเอาไหมนับเลย แต่วันทูที่ไปเลย
มาบักทันบ่
เออ
โอ้แม่นแล้วชุบหลายใช่ไหมนี่ มีคนกินมีแต่แม่ได้กิน อ๋อ เก่ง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 ยาวไปดินน้ำมันน้ำมันนี่อยู่
ไปเพื่อนอยู่ดีใกล้ๆยังไม่ได้ไปหาเรามากินนี่ก็ผ่านมาเลย
ไม่ได้อยู่ดีอยู่แต่ทำคือบ่นอน
อยู่แต่บางนอนนะอยู่ในถ้ำเลย
ไปทำอะไรก็อยู่อยู่บ่นอน
ดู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  มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่
เอาบ่มาหน่อย
ของบิวรถเหยียบตายเลยของบิว
ใกล้ทางเนาะ
ดูดู
ออกไปก็เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอยากให้อุ้มเลยนะ หมดครบแล้วหมดครบแล้วหมดครบแล้ว
เอา
ไม่รู้อยู่ ย่ายังนี่ย่ายังนี่ บิว ย่ายังลูก ย่ายังมองดู บอกหน่อยแม่
บ่อยาก
บ่ไปบอกเลยสะไม่บอกเลย
ครับบ่
เอ้ยพี่ปุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่ปุ้ย
เอาครับนี่นี่
เออ
พี่ปุ้ยได้นี่นะมันหลอดมาได้กี่บนแต้มนี่เขาหันพุ่น
หยาวค่ำบ่นี่
อ๋อ มันยังกินเขียวนอนอยู่ไกลป่า บอกกินบ่ได้จักนี่
ได้
จักนะ
ยังอยู่
นี่สิ
นิดหน่อยกินไข่เขียว
กินไข่น้อย โอ้ เด็กน้อยกินไข่
กินนม กินนม กินนม
แก้วเฮียน
ยิง ยิง ยิงแขวย่างดู ยิงดูแขว ยิงงามๆ ปวกกัดกระปู เอา
ครับ อยู่ทางลุ่มนี่ เทิงมันเบิดแล้ว
เทิงเบิดแล้ว
เฮียนนะ
ไปวันนี้เบิ่งหมากกะทันไป
ครับ เอาไปเสียยาวเนาะ ไปจอยเนาะ
เอาถุงยางเนี่ย เอาไปเก็บให้อ้วนไป
โอ้ ถุงยางน้อยแท้ หลายเลย หลายเลย
หลาย กลัวหลายว่ะ
นี่อ้วนนี่ใช่ดิ
แม่นางอยู่รถน่ะ ปอลมหนาลอก
ถ้าได้มันจะอยู่ใช้คำเลยถามมันเอารถมาถึงก็เมื่อส่ง
ฮะ
รถ
ก็ได้ไง
โอ้ย ใช้ได้มันก็ไปอยู่ใช้เหรอ ไม่ถามนะ
อ๋อ จักเลย เอาไปสอบมั้ยจ๊ะ โดย สบายดี
ยังนะ
อ่ะ ที่แล้วถุงยางนี่
ไม่ใช่แว่น
ใส่บ่ ใส่บ่ เอาแว่นนี่
เสื้อตัวนี้หนาอยู่บ่
ใส่สองช้อนนะ
เขาใส่ฮะ มื้อใดเขาก็ใส่คือใส่สีเดียวกันบ่
จักเลยเนาะ
บ่ได้นัดกันกัน
บ่ เคยใส่สองช้อน
เสื้อเป็นสีเดียวกันนี่ นิ้ว
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ นาหญ้าฐานของ
นิ้วแม่ตะแลก
น้องสาวของแม่ตู้ น้องบิว ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเพิ่นก็กว้างเนาะ แม่น ก็บ่ค่อยได้มา อยู่ใกล้ๆ เลยบ่ค่อยได้มาเนาะ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังก็บ่ได้มาซอยแล้วเลย ว่าเวียกเฮาก็หลายนะ แม่นต้องตัดมันป่งก่อน อ๋อ นี่แม่อ้วนสิดื้อ
หมากใหญ่แท้
ไง ที่เอาเงินมากินมันนั่นแล้ว อ๋อ หมากกะทันนี่ เอาต้นมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไปสิเก็บนี่
นี่รถพี่ เด็กต่อยมัน นี่ก่อน
นะ เป็นผัวอยู่ กินมึงดูคนน่ะ มันเช้ากันเลย
เอาใส่
ที่เอาทางใต้นี่นกงาเนี่ยนกชอบนี่ นี่นกทางใต้
แซ่บบ่บิว เฮ้ย
ยังบ่
นานไหมลูก
พี่บิว พี่มาตัวแซ่ตัวนี้บิว พี่มา พี่มา ปุยปุยอ้วมา เออมา
เออให้ปูเอา
ไปพ่อมาเลย ชุกอยู่ที่บ่กูจะบอกอันนี้มักชุกนี่
เอาจับขาลูก
เพิ่มเนาะ
หาก่อน
หายัง
เมื่อหลายแล้ว บอกยาง เมื่อหลายมื้อ จะไม่เสียต่อยเอาแต่
เข้าใจว่าเอามากินเด้อว่ะ
หลายเนาะ
เก่ง
กำลังลกกำลัง
เฮาบ่ได้เอาใส่คุก่อนเนาะ
คือพ่อมานาปูนะญาบัดนี้
ฮะ
คุเนาะ
นี่นำทางมาสองเทื่อแล้ว
คู่เก็บใช่บ่
ไม่น้อยบอกเสมกินบ่นะกบบ่
เอาคู่เอาทางนั้นแบบมัน
โอ้ อย่าคิดอีกบ่อย่าคิดอีกบ่
อืมดกจำเนาะ
ดอก
ฮะ
ตรงเนี้ย
คู่กับหลานเพิ่น
ใช่ไหม
อ่ะ ต้องใช้เบิ่งใกล้ๆเนาะ
เนี่ย
อันนี้คือหมากกระทันเด้อ
มันทุกเลยเนาะ มียอมเหรอ ให้มันทุกเองบ่
น้ำเจ้าน้ำป้าไปพอดีมัน
ปลาสิมาแต่ว่านนี่เนาะ
ให้ทุกเห็นบ่
อันนี้เราเฮาอันเอาเมื่อไว้มันก็สุกได้สบาย
แม่น แม่น
บ่เห็น
เพราะเฮาเอาอันนี้มันได้
เมื่อไร
แซ่บได้บางทันกู
เห็นบ่เอา
ตัวนี้
นี่ดำในมือนี่เพิ่มในเงาแล้วนี่
เดืองๆนี่
เออ
น้ำเจ้าอยากผาดอยู่
เออฮะ ไป มังไม่เอาเฮ้ยเอา
อืม
เอออ่านโอ้ย กูมาน้ำนี่นี่
<laughs>
อ่าน โอ้ปิดหมักทานนายยอดนี่ดกจำ
ไปเมื่อครูมันยาไปมาเก็บใส่ไปมันจะเก็บง่ายไป
ไปก็ได้นะ
ไปบิว
นี่
ไม่ใส่น้ำเลยกว่า
ฮะ นี่ก็อะไรพี่เบี้ยว
<laughs>
ตีนี่เริ่มโดนนี่เอาตัวนี้
ไอ้มันปูนะ
เอา โอ้เก่ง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 
มันบางน้ำยมหัวจะขึ้นเด้อ
จะคิดแล้วกัน
แต่ว่างั้นมันยุมหัวยองขึ้นน้ำนี่
โอ้ก็เรื่องแน่
เจ้าไปเอาคู่บ่ลูก
เมื่อครูบ่
มีบ่ได้กูจะให้เด้อ
บอกยาเลย ปูกับหลานเพิ่นเมื่ออะไรปู <laughs> ก็อะไรอันนี้นะ คนมันมีลูกมีหลานนะฮักลูกฮักหลานคืออย่างนี้ มันตีมันไต่เลย
ฮะ
หุ่น
เอาให้เห็นร้านจ้ะ
<laughs> โอ้ ตะกี้เนี่ยไม่ได้เรื่องไง อ๋อ
สบายคอย
ต้องเจ้าต้องพูดพวดเอาอันนี้นะมันควายอันควายสั้นเอานะสั้นลง มันสิเกาะมือเจ้านะ
โอ้ยอยากสูงเนี่ยนะ <laughs> คือจำได้ก็ยังสูงอยู่ แต่ข่อยก็บ่ได้อยากสูงนะ
170เนาะดีงาม
นะ
เป็นอย่าง
สูงก็
ดีงามข่อยว่ะ
สูงเกิน ข่อยบ่มัก ข่อยเตี้ยแล้วข่อยบ่มัก เพราะว่าข่อยมักมันก็บ่ได้เลยข่อยบ่มัก
พัฒนาเอาเนาะ สนาข่อยสูงนี่เด้อสิดอก
หนาบ่ฮู้ชนะ
จะเป็นหยังดิ
ไปเกิดบ่
<laughs> จะเป็นหมูหมาแมวจักติ แต่เราเป็นหมูหมาแมวเขาขาเชือดคอ
ถึงมาที่เขาหักก็ให้เยอะ
อืม ลายดีเลยเป็นผัวอยู่ แปลงแบบแปลงแจวนะแปลงแจวพง
หมกพริกหอมๆเนาะ
นี่
ไปอีกว่า
บ่ได้ขัวเขาขัวใหม่
เอาขวดแล้ว
บ่ได้มันบ่มีเครื่องปั่นเราตำ น่ะมีว่าทางนี้สั้นเนาะ
เมื่อ
มีเครื่องปั่นน้ำขัวและปั่นเราไทยอยู่
นี่งามเนาะ
ตามเพื่อนมันสิ มุน
เอาข่อยตัดเลย เป็นไง งามครับสบาย
เดือนเชื่อมเนาะ มันเป็นงามบ่ไหม รถนี่บ่ มันก็เฮาเอาไปล้างเอาเนาะ มันก็บ่ได้เป็นตาขี้เดียดหรอกพ่อแม่พี่น้อง
มันแบบนี้เนาะ
แม่บ่ได้มีหมูมีหมาเอ้ยมีบ่มีหมูหมามีอยู่
มาก็ยังสิถือตามนี้
โอ้หลานกับปู่เพิ่นขึ้นทั้งเถียงมาแล้วขึ้นเอาทั้งเถียงพุ่นน่ะ เราไปพิดมากระเต็มให้แจ็คญาทัน น่ะสาวเบาเตียงเนาะ
โอ้ย โลกนะ
แม่
โลกอะไร ถ้าปีกายนี่หรือปีพืชนี่ว่าน้องเขามาเอาเลยเหรอ
นกกุปีแล้วนี่นะ
ก่อนนาน จะเงินจะ
ปีกายแม่นปีกายนี่ก็เอาเงินเอามาให้กินนี่เลย
เนาะเอาที่เขาบอกเนาะแต่ปีกายนี่คือแม่งบอก
แม่น
เอากิน ถ้าแม่นคนบ้านอื่นเขาไปขายได้
แม่นหั่นแหละ เราสิขายยังเป็นเราขายยังบ่เป็นหรอก แม่นจะกินฟรี <laughs> ว่าเอาเงินแล้วก็บ่ค่อยได้ออกมาหน้าเลย
ใช่อะ
จักน้องเน่งน้องเน่งอย่างกับปูกับหลานเพิ่นน่ะ
นี่ที่อะไรจะเอาบ่ถึงเลยเนาะ
หมองถึงหัวเจ้านะ คักก็ดี กล้องเจ้ากับกล้องข่อยต่างกันเลยเนาะ
ทั้งหัวข่อยนี่ ใช่อะ
เจ้าหัวเจ้าน่ะ
เฮ้ยก็บ่มีทั้งหัวข่อย โอ้ยข่อยก็ยืดจนชุดโตข่อยแหละ
บ่ถามแล้วมีแปลกมินบ่เนาะน่าไปพุ่นได้ผู้ ไปชวนต่อ
ใช่ หัวใต้บอก
แม่น
โอ้เอ้าคือป้าเบย
เฮ้ย โทษส่งบ่
บ่
โอ้ยเจ้ากะ สีส่งลูกข่อยเป็นนั้น <laughs> จับจานลงเลย อืม
แต่แก้ม
นี่สีนี้เจ้านี่แซ่บๆเลย
นี่บ่
แม่น
นี่บ่
ลิงบ่เคยพอมันกระทัน มาหั่นเพอกินนี่กินเพอได้เนาะนะว่ายาดอกแม่บ่ชื่อก็ยาเหรอ
นั่นเถอะแท้
เอาหั่นเพอหั่นแล้ว หั่นเพอเพื่อนสาวนั่นนะสาวหลายเพิ่นนะ
อ๋อบ่เงินทองบ่
บ่
เออแต่ทองเรายังบ่ได้ขายบ่
แล้วเมื่ออันปูแล้วนั่นดิปูแล้วเสียนะจะเท่าไหม
เสียแล้ว
เสียแล้ว เสียมือเดียวกันจะกลับ
บ่มาญาติเด้อ บ่แม่ได้เจอกัน ไปญาติเนี่ยบ่เจ็บ
จะพูดว่าวันนี้
ไปเมื่อไหร่บ่ไปบ่ไป
เออเอามันจึงได้หมักเดืองได้ไหมวะ
เก็บบ้านนี่ก็ได้อยู่ ไปป้องเก็บไปป้องเก็บ
มันสิมา
แต่ก็บ่สั่นแห้งแน่เนาะ
น้ำตักนี่
อัน
บ่มีน้ำ
โอเค ตอนนี้ก็เอาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้หลายเติบเนาะ
ตัวหลายจังเลย
สองถุงเลย หมักหน่อยเก็บนั่นแล้ว
พอดีเรากินมันจังทัน
เบิดยังไหมเนาะ สองถุงยางเลยคุณเอามาไม่อ้วนไปเก็บในสลายนะ คุณอะเริ่มเสื่อมอยู่ ฮะ ไป โอ้บายบายกลับกันนะหมากกะทันเลย ไปมา เมื่อเที่ยงกันเลย กล้วยตานี
แล้วจะเอา
ได้ไหวแล้วเดี๋ยวจะเอา
คนสิลิ้นอยู่เอา
บ่เมือบ่สาวบ่เมือนำแม่บ่ ฮะ อยู่นาอย่าถามได้บ่ อยู่หญ้าได้บ่ลูก ไม่เชื่อนะ มอมแมมแต่เชื่อ อยู่บ่ อยู่หญ้าปูบ่ ปูมือส่งบ่ ฮะ อยู่ไผซะ เมือนำแม่ รถไผ ฮะ ไปเหยียบมอนดูละ มันเปื้อน
เรียบร้อยเนาะ
หุงกำหนึ่ง ใส่เกิบลูก ใส่เกิบ ไผสิเฮ็ดไปซะ ใส่เกิบเด้อ มันหนาวเด้อ ตีนแตกนะฮะ อย่าถิ่มลง
อันนี้ลง ใช้ตัวนึง โอ้ พี่ พื้นพี่
เก่งอยู่ หันขนาด
เอา
รู้แล้ว รู้แล้ว
อยู่บ่ อยู่หญ้าบ่
ยังเกิบบ่ เกิบนี่เกิบบ่
ไอ้เมือก่อนเด้อ เสยเด้อ บ๊ายบาย
อ๋อ หญ้ากินได้ก็ยืมหญ้า เก่ง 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 ยืมหญ้าบ่ คือกลัว เก่ง เก่ง เก่ง
ใครต้องเดินกว้างอยู่ <laughs> เราวิว
เก่ง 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 โอ้ หันอะไรนี่
ไปแม่นบ่ลูกคำ
พิษมันแป๊บ
นี่น่ะรถไฟน่ะ มาเลย
แม่นอยู่ มันเอาคำมาเลย
จะเป็นของแก
เอาคำมา นี่ ยังเสือจะติดยังลงแขน
ขี่บ่รถไถมา
ใช้คำ ใช้เกิบลูก ใช้เกิบ
ขี่ไถแล้วครับ
ฉันปานเพื่อนเพิ่น เพื่อนตีนดี พระเจ็บไปสั้นแล้ว เอาเลยว่ะ เอาคำ
อ๋อ เกี่ยงอะไรเนี่ย เอาเข้ามา จบเรื่องห่านนะ
เพื่อนก็เอาเงินอยู่แหละ จ้างเงินน่ะ เอาเงินให้แล้วไปจัก วิว เอาไม่เกิบลูก เกิบ เกิบ เหยียบขี้งัวนะมิ
โอ้ แป๊บนี่
เดี๋ยวคำ เดี๋ยวคำดู
มันสิดีใจดอก เอาตุ๊ก นั่งก้นกินนั่งแล้ววะ เอาก้นนั่งแล้ววะ เบิ่ง ก้นนั่งพี่ พี่ก้นนั่ง เออ เออ ครับ เห็นบ่
ปู่มันมีรถมาส่งได้ลูกนะ รถปู่กันนะ รถปู่กับห้างนะ
เป็นยาบ่
ไปบ่ ไปแล้วยังมาหลิ้นมือใหม่ ยังมาหลิ้นน้ำยาไป เออ ดีแล้ว
แน่เนาะ ชักชุนดีไปบ้ายังมาแล้วนะ
ไปสั่งแท้ดีเลย ไปเอากันเลยไปเลยติ
ไปยังกินยังนะ
กินในเปีย
กินขนมอ่ะหามาใหม่
กินยาพ่อ ยาก็อยู่ อยากบ่ทันฮอดหอจักได้ดอก แม่จ้ะ
สั่งเป็นแท้บิว มาแล้วบ่อยากเมื่อบาดนี้
ติดแล้วติดแล้วบัดนี้
เอายาเมื่อดินเด้อ
ยาบ่ได้นอนน้อย หลานลักมาบ่เมื่อ มันมารับคืนนี่มันตู้ใกล้
ปู่เมื่อบ่ เมื่อบุญ
เมื่อเขาเดียวเลย
เมื่ออยู่เมื่อใด หนาวนะหนาว
แม่น
คนก็บ่หลาย
เออไปนั่งได้มานอนกับบ่รับหรอกแนว
เสียงตู้เด้
โอ้ย สมัคร
คนหลายอยู่
คือมาเกี่ยงสมัคร
โอเคเนาะเพื่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็สาวเพิ่นสิขอจบไปก่อนเด้อ รีบเวียกเมื่อละบาด
แม่มาเจอบ่วันน่ะ
อ้าว ลมแฮงขนาดเลย พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
ทันก็ได้
กินมักแตะเต็บคักๆ เพิ่นน่ะ
ทักว่าวิว เสือเจ้าเนี่ยเป็นเสือและเสือนะ <laughs> เสือกาแฟนุ่มได้เสือเจ้านะดุ
ไว้บักแก๊บเมือกมันเหนียวได้ ไปล้างมือ เชือกกระเพียกหมดนะ
ไปแล้วพี่อ้วนหิวข้าวแล้วนี่
เมือก่อนไป เดี๋ยวมาหลิ้นใหม่เด้อ
เอาไม่ชื่อเพอวะ ชื่อเพอวะ
มาน้อยบ่
บ่บ้านเฮาเนี่ย
มาน้อยเปิดคลิปด้วยมาน้อย
ไป อ้าว บ่เมือ เอาบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายกันเด้อ บ๊ายบาย สบายดี สบายดีเด้อน้องวิวเด้อ เมือป้าเด้อเด้อ
ประตูนี่เนาะ
โอ้ ท่านอดได้ดี
ยันเมือบ่เห็น ยันเมือบ่เห็นอยู่เฮือนยังสิตามมาละเบิ่ง
เออ